นะครับช่วงนี้ไฮโซ Happening เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจะมาดูไข่ปลาคาเวียร์ที่แพง
ก็เหมาะกับพวกเราสองคนนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะติ๊บมีเมนูพิเศษที่เรียกว่าพิเศษมากๆค่ะ แล้วก็เป็นแฟนของใครที่ชอบคาเวียร์นะคะ รับรองว่าต้องไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาอัปเดตกันเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูพิเศษที่กล่าวกันไปนะคะ มาถึงเรื่องราวของเจ้าแม่อีเวนต์อย่างคุณจูนสาวิตรีกันก่อนค่ะ ที่วันนี้นะคะ เธอจะมาเล่าเรื่องราวของอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานของเธอให้ฟังกันค่ะ จูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์นะคะเซเลบสาวหวานคลาสสิกมากด้วยความสามารถค่ะ เธอมีดีกรีเป็นเจ้าแม่พิธีกรอีเวนต์นะคะ แล้วก็แต่ละครั้งค่ะที่เธออยู่บนเวที ทุกคนก็จะรู้สึกถึงความคล่องแคล่วแล้วก็สง่างามค่ะ แต่ใครจะรู้ว่าคุณจูนสาวิตรีนะคะ เคยประสบอุบัติเหตุขณะทำงานมาแล้วเหมือนกันค่ะ งานนี้นะคะ เรียกว่าทั้งเจ็บแล้วก็ทั้งอายเลยทีเดียว เป็นเรื่องอะไรให้เธอมาเฉลยเองดีกว่าค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไปทำงานรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเปิดตัวทำคู่กับพี่เอิร์ธสันก็ตอนผายมือเข้าโชว์เนี่ยพี่เอิร์ธก็บอกว่าเวลาเราผายมือเนี่ยเราต้องผายไปให้สุดนะรอไฟดับเราค่อยเดินลงสวยๆเราก็โอเคใส่ชุดยาวทีนี้พอผายมือเสร็จมันมืดอะมองอะไรก็ไม่เห็นแล้วตอนนั้นจูนเพิ่งขาหักมาก็กลัวก็เหมือนพยายามเดินแล้วก็งึกงักมากแล้วก็ต้องรีบเดินเพราะโชว์มันจะขึ้นแล้วจูนก็เลยเหมือนก้าวลงบันไดไปเลยแล้วมันแบบก้าวพลาดอะค่ะได้ยินเสียงดังตุบ คือดังมากแล้วจูนอะดึงพี่เอิร์ธลงให้ด้วย แล้วสรุปจูนไม่เจ็บแต่พี่เอิร์ธเจ็บเพราะว่าพอจูนดึงลงไปจูนก็ทับพี่เอิร์ธอะต้องขอบคุณพี่เอิร์ธลองเราอยู่แล้วพี่เอิร์ธก็น่ารักมากจะลุกขึ้นยืนก็ไม่ได้พอโชว์มาเริ่มแล้วก็ต้องคลานไปไกลมากเพื่อเข้าไปก็คลานพี่เอิร์ธก็ระหว่างคลานพี่ก็ถามว่าจูนเป็นไงบ้างโอเคไหมโอเคไหมประทับใจมาก
ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของพิธีกรมืออาชีพอย่างคุณจูนนะคะ ดีที่ไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ว่าเชื่อได้เลยนะคะ ว่าพิธีกรเก่งๆแบบนี้ค่ะ สามารถรักษาสถานการณ์ได้อย่างแน่นอนค่ะ